เจริญพรโยมทุกท่าน หลายคนบ่นกับอาตมาว่า หลวงพ่อครับ ช่วงนี้งานยุ่งมาก ไม่มีเวลาเข้าวัดทำบุญเลย ชีวิตจะตกต่ำไหม หรือบางคนก็บอกว่า ปัจจัยในกระเป๋ามีน้อย จะเอาที่ไหนไปถวายสังฆทานให้ได้บุญใหญ่ โยมเอ๋ย บุญไม่ใช่สินค้าที่ต้องใช้เงินซื้อ และวัดก็ไม่ใช่สถานที่เดียวที่บุญจะเกิดขึ้นได้ พระพุทธองค์สอนเรื่องบุญกิริยาวัตถุ หรือทางมาแห่งบุญไว้ถึง 10 ประการ ซึ่งส่วนใหญ่โยมทำได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว วันนี้อาตมาจะมาเผยเคล็ดลับการขุดขุมทรัพย์บุญในบ้านของโยมเอง เปลี่ยนห้องนอนให้เป็นห้องกรรมฐาน เปลี่ยนห้องครัวให้เป็นโรงทาน และเปลี่ยนคนในครอบครัวให้เป็นเนื้อนาบุญที่ยิ่งใหญ่ ฟังให้จบนะโยม แล้วโยมจะรู้ว่าสวรรค์อยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมมือในบ้านของโยมนี่เอง พระอรหันต์ในบ้าน บุญจากความกตัญญู โยมรู้ไหม บุญที่ใหญ่ที่สุดที่คนมักมองข้าม คือบุญจากการดูแลพระในบ้าน ซึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง มีเรื่องเล่าในพุทธกาลว่า แม้แต่พระโพธิสัตว์ในหลายชาติภพ ท่านยังยึดถือการเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นอันดับหนึ่ง การสร้างบุญข้อนี้ง่ายมาก แค่โยมตักน้ำให้ท่านสักแก้วด้วยรอยยิ้ม พูดจาด้วยคำที่อ่อนหวาน หรือช่วยหยิบจับนวดเฟ้นให้ท่านหายเมื่อย บุญที่เกิดจากความกตัญญูนี้ มีอานิสงส์แรงยิ่งกว่าการไปทำบุญกับพระสงฆ์ที่โยมไม่เคยรู้จักเสียอีก พระพุทธองค์เปรียบบิดามารดาเหมือนพระพรหมของลูก เพราะท่านมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาต่อเราอย่างไม่มีเงื่อนไข หากบ้านใครที่พ่อแม่ยังอยู่ แล้วโยมดูแลท่านอย่างดี บ้านนั้นจะมีเทวดาคุ้มครอง และทำมาค้าขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์นะโยม เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจกรรมบุญ ศีลและสมาธิ นอกจากความกตัญญูแล้ว ในบ้านยังมีขุมทรัพย์บุญอีกสองประการที่ทำได้ทุกวัน นั่นคือศีลและสมาธิ บุญจากศีล เมื่อโยมก้าวเท้าเข้าบ้าน แล้วตั้งใจว่า วันนี้ฉันจะไม่พูดจาส่อเสียด ไม่นินทาคนในบ้าน ไม่โกรธเคืองใส่กัน เพียงเท่านี้โยมก็ได้ศีลและบารมีแล้วนะโยม บ้านที่ไม่มีคำด่าทอ คือบ้านที่มีศีลคุ้มครอง บุญจากการจัดระเบียบ โยมเชื่อไหมว่า การกวาดบ้านถูบ้านด้วยจิตที่นิ่งสงบ ก็คือการทำสมาธิอย่างหนึ่ง พระพุทธองค์เคยสอนพระปันถกด้วยการให้ลูบผ้าขาวจนจิตเป็นสมาธิ การที่โยมจัดบ้านให้สะอาด ตาเห็นความเรียบร้อย ใจก็สงบ บุญก็เกิดที่ใจโยมนั่นเอง ลองเปลี่ยนมุมหนึ่งในบ้านให้เป็นมุมสงบ นั่งนิ่งๆ สังเกตลมหายใจสักวันละ 5 นาที ก่อนนอนหรือหลังตื่นนอน บุญจากการทำจิตให้นิ่งเพียงชั่วช้างผลับหู งูแลบลิ้น มีอานิสงส์มากกว่าการสร้างวิหารเสียอีกนะโยม
โรงทานในห้องครัว บุญจากการแบ่งปัน บุญประการต่อมาคือทาน แต่ไม่ใช่การเอาเงินไปใส่ตู้รับบริจาคเสมอไปนะโยม ทานที่ทำง่ายที่สุด คือการแบ่งปันภายในบ้านและเพื่อนบ้าน เวลาโยมทำอาหาร หากโยมตั้งจิตว่า ขอให้อาหารนี้ทำให้คนในครอบครัวมีสุขภาพดี มีความสุข นั่นคือการทำเมตตาทาน หรือหากโยมทำเผื่อแผ่ไปถึงมด หนู นกกาที่มาขออาศัย หรือแบ่งให้เพื่อนบ้านข้างห้องด้วยใจที่บริสุทธิ์ นั่นก็คือการสั่งสมบุญเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องมัตตัญญุตา คือความรู้จักประมาณในการบริโภค หากโยมใช้ของในบ้านอย่างรู้คุณค่า ไม่กินทิ้งกินขว้าง และรู้จักแบ่งปันสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วให้ผู้อื่นที่ลำบากกว่า ใจของโยมจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ และความตระหนี่ซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์ จะค่อยๆหายไปเอง อนุโมทนาใหม่ ยินดีในความดีของผู้อื่น โยมทั้งหลาย มีบุญอีกประการหนึ่งที่ทำได้ง่ายแสนง่าย แม้โยมจะนั่งอยู่บนโซฟาเฉยๆ นั่นคือการอนุโมทนาบุญ หรือการยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นทำความดีนั่นเอง ในสมัยพุทธกาล มีเรื่องเล่าของหญิงยากไร้คนหนึ่ง นางไม่มีทรัพย์จะไปถวายทานเหมือนคนอื่นเขา แต่นางไปยืนดูมหาเศรษฐีถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้า นางเห็นภาพนั้นแล้ว ใจนางเปี่ยมไปด้วยความสุข นางประนมมือขึ้นแล้วกล่าวว่า สาธุ ช่างเป็นภาพที่งดงามเหลือเกิน ข้าพเจ้าขอร่วมยินดีในบุญของท่านด้วย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แม้นางจะไม่ได้เสียทรัพย์แม้แต่เฟื้องเดียว แต่จิตที่บริสุทธิ์และยินดีในความดีของผู้อื่น ทำให้นางได้รับอานิสงส์แห่งบุญนั้นอย่างมหาศาล โยมเห็นไหม ในบ้านของโยม ถ้าเห็นลูกตั้งใจเรียน เห็นคู่ชีวิตตั้งใจทำงาน หรือเห็นเพื่อนบ้านไปทำบุญมา แทนที่จะนินทาหรืออิจฉา ให้โยมรีบสาธุในใจทันที ความอิจฉาทำให้ใจร้อนรุ่ม แต่ความยินดี มุทิตาทำให้ใจเบาสบาย และนี่คือการช้อนบุญของผู้อื่นมาใส่ไว้ในใจเราแบบไม่ต้องลงทุนเลยนะโยม เปลี่ยนนรกในบ้านให้เป็นวิทยาทาน บุญจากการขันติและอภัยทาน อาตมาเข้าใจดีว่า ชีวิตในบ้านบางครั้งมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางวันก็เหมือนมีไฟมาเผาบ้าน ไม่ใช่ไฟไหม้จริงๆหรอกนะโยม แต่เป็นไฟจากคำพูดที่รุนแรง ความไม่เข้าใจกัน หรืออารมณ์ที่กระทบกระทั่งกัน โยมรู้ไหม ในวินาทีที่โยมกำลังจะอ้าปากเถียง หรือกำลังจะขว้างปาสิ่งของด้วยความโกรธ หากโยมหยุดได้เพียงวินาทีเดียว ด้วยสติ นั่นคือโยมกำลังทำบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประการหนึ่ง เรียกว่า อภัยทาน และขันติบารมี พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การชนะคนอื่นด้วยคำพูดหรือกำลัง ไม่นับว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริง แต่การชนะใจตัวเองไม่ให้ไหลไปตามอำนาจกิเลสต่างหาก คือชัยชนะที่ประเสริฐ เมื่อคนในบ้านร้อนมา หากโยมทำตัวเป็นน้ำเย็น นิ่ง สงบ และให้อภัย โยมกำลังเปลี่ยนบ้านที่เป็นสนามรบ ให้กลายเป็นสถานปฏิบัติธรรมในทันที บุญจากการอดทนและอดกลั้นต่อบุคคลที่อยู่ใกล้ชิด เป็นบุญที่แกล้วกล้ามากนะโยม เพราะมันทำได้ยากที่สุด แต่นั่นแหละคือบทพิสูจน์ว่า โยมคือนักสร้างบุญตัวจริง ไม่ใช่แค่คนที่ไปวัดเพื่อขอพร แต่เป็นคนที่นำธรรมะมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริง สุดท้ายนี้ ก่อนจะจบการฟังธรรมในวันนี้ อาตมาอยากให้โยมหลับตาลงนิ่งๆสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงอากาศในบ้านที่โยมอาศัยอยู่ ให้โยมตั้งจิตแผ่ความปรารถนาดีออกไป ขอให้บ้านหลังนี้เป็นที่พักพิงที่สงบสุข ขอให้สมาชิกในบ้านทุกคนรักใคร่ปรองดองกัน ขอให้เทวดาที่คุ้มครองบ้าน และเจ้าที่เจ้าทางจงได้รับส่วนบุญนี้ หายใจออก ปล่อยวางความเครียดจากการงาน ทิ้งมันไว้ข้างนอกบ้าน ตอนนี้บ้านของโยมคือพุทธสถานที่สะอาด สว่าง และสงบแล้วนะโยม ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองบ้านของโยมให้พ้นจากภัยอันตราย และขอให้บุญที่โยมสร้างง่ายๆในวันนี้ จงนำพาความสุขและความเจริญมาสู่โยมและครอบครัวตลอดไป เจริญพร